เงินสำคัญไหมเหรออันนี้คุยกันเยอะนะแ้าเงินสำคัญไหมเงินสำคัญไหมสำคัญสำคัญแต่มีเงินทำให้ชีวิตเราสบายแล้วความสุขก็ตามมาเองเงินทำให้เราไม่ต้องกังวลปัญหาชีวิตเป็นหนึ่งข้อเข้าใจใช่ปะ่ะเงินทำให้ปัญหาทุกอย่างมันเบาบางลงเงินเนี่ยไม่ได้ทำให้ไม่มีปัญหานะเงินทำให้ปัญหาทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเบาลงบางคนอาจจะแก้ปัญหาด้วยเงนินบางคนอาจจะแก้ปัญหาด้วย,อย,ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ ถ้าแก้ปัญหาด้วยเงินได้มันก็ดีถูกต้องไหมครับเพื่อผมก็ไม่กล้าผมก็ไม่พูดหรอกเพราะผมก็เป็นคนที่หาเงินเหมือนกันถูกต้องป่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเงินยังไงมันก็ดีกว่าถูกต้องไหมอันนี้ไม่เถียงมีเงินยังไงมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับในในวงการใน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 การในการในในในปัจจุบันน่ะนะเงินเป็นสิ่งขับเคลื่อนจริงๆเว้ยเงินทำให้ตัวอย่างมันดูง่ายขึ้นอันนี้เราเถียงไม่ได้จริงๆนะอย่าเถียงเลยคนที่บอกว่าเงินไม่สำคัญมันมันมันไม่จริงหรอกเงินถูกต้องม ก็อย่างที่ผมบอกเคยบอกทุกครั้งแหละทุกคนก็ทำเพื่อเงินตอนนั้นแหละเรียนจบมาทุกอย่างก็เพื่อเงินอะไรก็เพื่อเงินเพื่อเงิน,งนไปหมดดังนั้นเนี่ยถามว่าเงินสำคัญไหมสำคัญทำให้ปัญหาทุกอย่างมันเบาลงได้เลยได้โดยง่ายได้บางทีบางปัญหาอาจจะไม่สนิทแต่ว่าก็เบาลงหรืออย่างน้อยปัญหาที่เกิดขึ้นไม่เป็นไรกูยังมีเงินก็ย,ยังคิดได้ผมเองไม่อยากจะพูดเยอะเพราะว่ามุมนี้มันละเอียดอ่อน on. เออแล้วผมเป็นนักธุรกิจผมไม่อยากพูดเยอะคือนอกจากทำให้ปัญหามันน้อยลงรแล้วเนี่ยมันยังทำให้มีความสุขได้ง่ายขึ้นนนดด้ววยยะผมมถึงงบออกกเ่่าาีีิทุ